มีเสียงร่ำลือจากชายคนหนึ่ง ที่หลงป่ามาติดเกาะ อยู่ตั้ง4 วันและเขาก็จะตื่นขึ้นในอีกไม่ช้า มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
หิว ไม่มีแรง ลอยน้ำมา4 วันแล้ว ติดเกาะ นี่ก็ผม Bird Nong Krating กันด้วยนะครับครับ ครับ เอาล่ะทุกคน ก็คือก็จะเห็นจากที่คลิปคร่าวๆแล้วครับทุกคนก็ผมอ่ะ ลอยมาจากน้ำ4 วันแล้วครับทุกคนอยู่แบบกินน้ำทะเลไปไม่รู้กี่อึกครับ อันนี้น้ำทะเลนะครับทุกคน คือแบบหิวมากเลยและวันนี้ก็ นี่ จะไปหาปลาแล้วไปหาของกินด้วยเอาใช้ชีวิตรอดครับ นั่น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  เฮ้ย เฮ้ยนั่นนั่นเฮ้ยไม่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  โอ้ โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย คอแหบเว้ย โอ้ ต่อไปนี้ เรียกผมว่า เบิร์ดแห่งชนเผ่า เบิร์ดคำสีวาว ไปกินกันทุกคน นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ผมเอาปลาไปหมักเกลือนะครับทุกคนเกลือนี่ ที่นี่คือน้ำทะเลนะครับทุกคนเกลือนี่คือเอามาจากคราบของทะเลนะครับทุกคนนี่แหละผมก็เลยได้ตัวนี้มา นี่ครับทุกคนอันนี้คือการเผาก่อนนะครับทุกคน เผาไปแรงๆก่อนนะครับ ฮะ แยก แม่ง
A few moments later.
นี่นะครับทุกคน นี่ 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 หลังจากที่เราเผาไป เผาเกล็ดไปสักพักนะครับทุกคน เราก็จะใช้ไฟอ่อน เย้ เย้ โอ้ แต่ไฟแฮง ก็นะครับทุกคน ผม Bird Nong Krating วันนี้เราก็มาย่างปลากันร้อนๆ นะ พวกเพื่อนๆ พี่น้องผมนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหม เพราะว่าใช้กล้องหลังนะครับทุกคน นี่ก็จะแนะนำตัวกันทีละคนนะครับ นี่ บักออมนะครับทุกคน ทักทายกล้องว่า Hello
Hello ครับ Hello
Hello Hello Yeah อันนี้พี่ตั้มตากล้องผมนะครับ ทักทายว่า Hello
Hello
Hello Yeah และนี่ก็คือผม Bird Nong Krating นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันครับว่าหล่อที่สุดในจักรวาล และดังสุดในประเทศไทยนะครับ ก็คือ Bird Nong Krating เองนะครับทุกคน ก็วันนี้เรามาย่างปลากันชิวๆ เนี่ยทุกคน ดูชุดผมดิ ลงทุนแค่ไหนอะ คานน้ำแทบตายอะ กลั้นหายใจอะ กินน้ำสองอึก
คนอยู่คนเดียวแบบ ใช่อยู่
ได้ถ่ายอยู่เนาะ
อุณหภูมิ
อันนี้นะครับทุกคน ปลาครับ ก็ผลิตภัณฑ์ชุดนี้ก็คือสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับ เป็นสโลแกนของไอ้เบิร์ดนะครับ กินที่ไหนอยู่ที่นั่น <laughs> เดี๋ยว ก้างนี้อ่ะ นี่ สโลแกน ไม่ต้องกลัวปลาไหม้นะครับทุกคน กลัวเข้าตา อร่อยนะครับ ก็อยู่กับผมเบิร์ดวันแบงๆ นะฮะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่มีชิ้นดีครับ นี่ ส่วนที่ไหม้เราก็จะเอาทิ้งไปนะครับ ปิ้งปลาก่อน
ออกเลย ออกเลย
ออกแล้วเนาะ อันนี้ไว้ไม่ก่อนเนาะ
โอเค โอเค
ก็ทุกคน ก็คือ ผมก็สไตล์ผมนะครับทุกคน ผมทำคลิปแบบผีบ้าผีบอนะครับ เพราะว่าทำไปกินไปอะไรไป ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็ทุกคนก็อย่าลืมช่วยกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์นะครับ ดูชุดผมซะก่อน เนี่ย ก็คือ ผมก็ทำแบบเนี้ย ทำแบบชิวๆ ทำคลิปแบบชิวๆ ของวัยรุ่น Bird Nong Krating นะครับทุกคน อยู่กันชิวๆ กินไม้บ้างอะไรบ้าง ก็ถ้าทุกคนชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ผมทำอะไรไปก็คือผมเนี่ยอยากให้ทุกคนอ่ะยิ้มได้ คือสโลแกนใน YouTube ของผมก็มี คือผมอยากทำให้ทุกคนอ่ะมีความสุขยิ้มได้นะครับทุกคน เนี่ยคือความใฝ่ฝันของผมและคนทั่วโลกนะครับ รอดูได้เลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ทำคลิปไปตลกๆ ไปให้ทุกคน เหมือนตอนเริ่มต้น <laughs> ดู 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 ดูนี่นะ ดู ดูนะ อ่ะ กิน ย่องเลย เอาเลย เงี้ยนะครับ <laughs> ไม่ ก็ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน คลิปผมก็ไปก่อนนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อๆ ไปด้วยนะ เดี๋ยว <laughs> ได้แบบ เอาด้วยฮะ